สวัสดีค่ะเอสุรภาชาแนลค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวทะเลหาดชะอำ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาเลยค่ะ เวลา 16 นาฬิกานะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าเราเจอกับตัวอะไร แต่ว่า สิ่งที่กลัวที่สุดนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวทะเลก็คือแมงกะพรุนค่ะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ อุ้ยมีอันนี้ด้วย มีปลาตีนด้วยใช่ไหมนี่ เนี่ย เราเจอตัวอะไรเข้าไปแล้ว นะคะ พามาดู jellyfish หรือแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีพิษนะนี่นะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดโดนพิษของแมงกะพรุนเข้าไปแล้วนะคะ จะต้องแก้ด้วยผักบุ้งทะเลนะคะ โดยการบด แล้วก็นำมาใส่บริเวณที่โดนนะคะ อันนี้น่ากลัวมากเลย โอ้โห นะคะ ดูโครงสร้างของแมงกะพรุน กันชัดๆนะคะ อันนี้ชัดเจนมาก มันยังไม่ตายนะคะนี่เนี่ย ยังไม่ตาย แมงกะพรุนยังไม่ตายเนี่ย ตัวเป็นๆเลยอ่ะ กลัวมากเลยนี่ กลัวไปโดนตัวมันไม่ใช่อะไร แต่ว่าปลามันก็สวยมาก โอ้โหนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินไปอีกค่ะ นี่นะคะ มันกำลังเยอะแยะเลย โซนนี้ก็มีค่ะ มีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น ประสบความสำเร็จแล้ว อย่านะ อย่า อย่า นี่นะคะ
ตายหรือบ่รู้สู
ไม่ตายนะคะนี่ ยังไม่ได้ตาย ตัวเป็นๆนี่แหละ แมงกะพรุนเยอะแยะเลยอย่าไปเอาเท้าใส่มัน สงสารมัน เยอะเลยค่ะ แมงกะพรุนกำลังขึ้นมา นะคะ ต้องบอกว่า หาดน้ำใสทะเลสวยนะคะ เต็มไปด้วยแมงกะพรุน
One two
<laughs> ตรงนี้ก็มีนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะนำมาฝากทุกท่านนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะ อะไรจะเยอะขนาดนี้นะคะ เล่นน้ำนี่ไม่กล้าลงเลย ก็มีลักษณะเป็นวุ้นๆนะคะ ภาษาอังกฤษคือ jelly fish นะคะ แล้วก็มีพิษ จะเกิดอาการแพ้เป็นผื่นแดงได้นะคะ แนะนำนะคะ พยายามอย่าเข้าใกล้ น้ำกำลังขึ้น สวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาติ สรรสร้างมาให้เราแล้วนะคะ ที่นี่ ทะเลชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับเอที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ วันนี้เอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ